ช่วงเช้าวันหนึ่ง ภรรยาได้เดินเข้าไปหาสามีด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานบนใบหน้า พร้อมกับเอ่ยพูดกับสามีว่า
นี่เธอ รู้ป่ะ เมื่อคืนน่ะ เขาฝันว่าเธอซื้อสร้อยให้เขาด้วยแหละ ในวันครบรอบแต่งงานของเราวันนี้พอดีเลย <laughs> เอ๊ะ อยากรู้จัง ฝันแบบนี้มันจะแปลว่าอะไรนะ
สามีเห็นภรรยาตัวเองยิ้มแบบมีความสุขแบบนี้ ก็ไม่อยากจะขัดใจจึงรีบตอบกลับไปว่า โอ้โอ เดี๋ยวเย็นนี้เธอก็จะรู้เองแหละมนุษย์เมียจ๋า
ว้าว ตื่นเต้นนะเนี่ย
ในช่วงเย็นหลังเลิกงานสามีจึงรีบกลับบ้าน พร้อมทั้งมอบกล่องของขวัญใบหนึ่งให้กับภรรยา ด้วยความดีใจบวกกับความตื่นเต้น ภรรยาจึงรีบแกะกล่องของขวัญในทันที ปรากฏว่าข้างในกล่องคือ หนังสือคู่มือทำนายความฝัน
ไอ้หัวครก